สวัสดีนะครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆวันนี้ก็อยู่กับผมในช่วง คิว แอนด์ เอ อีกแล้วนะครับ ช่วงที่ผมอัดอยู่ฝนตกนะครับผม สองสามวันนี้ฝนตกบ่อยนะครับไม่ได้เล่นสเก็ตบอร์ดเลยนะครับก็อยากเล่นแล้วนะครับวันนี้เป็นคำถามจากทางบ้านนะครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆมาจากทางบ้านแล้วก็ไม่ใช่มาแค่คำถามเดียวอันนี้มาเยอะอยู่นะครับผมแต่มีน้องคนหนึ่ง เขา ส่งคำถามนี้มาแล้วเขาบอกให้ช่วยอธิบายหน่อยก็ จากที่สรุปได้ก็ประมาณว่าทำไมเล่น จุดเล่นเป็นหนึ่งเดือนแล้วกลับมาเหมือนท่าหายอะไรประมาณนี้หนึ่งอาทิตย์ท่าหายอะไรประมาณนี้นะครับเดี๋ยวลองไปดูกันดีกว่าว่าความคิดเห็นของผมเป็นยังไงนะครับไปดูครับ โอเคนะครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆผมขอเกริ่นนิดนึงนะครับสำหรับท่าหายนะครับหรือลืมท่าเนี่ย มันเป็นไปได้นะครับผมยกตัวอย่างคนเตะบอลทำไมไม่เข้ามุมทุกลูกมึงลืมหรือเปล่าไม่ใช่ลืมครับพลาดครับพลาดได้อันนี้เป็นเรื่องปกตินะครับและอย่างกีฬาสเก็ตบอร์ดเนี่ยกระทะขนาดแบบระดับโลกยังพลาดเช่นไนจาฮุสตันนะครับก็พลาดไปหลายดอกนะครับเป็นเรื่องธรรมดานะครับกีฬาสเก็ตบอร์ดนี่พลาดง่ายครับผมแต่ว่าวันนี้เรามาเข้าเรื่องเกี่ยวกับ ท่าหายนะครับวันนี้เกริ่นไว้นิดนึงถ้าใครโลกสวยอาจจะไม่อยากฟังคลิปนี้นะครับผม โอเคเราไปต่อกันเลย ว่า ทำไมท่าถึงหายนะครับ ในความคิดของผมนะครับ ท่าหายไม่มีครับ มีแต่ ยังไม่ได้ ยังไม่คล่อง เกือบจะได้ ยัง control ไม่ได้อะไรประมาณนี้นะครับผม มีเท่านี้นะครับจะไม่มีท่าหายนะครับผม ทำไมผมถึงพูดอย่างนี้โอเค ผมจะยกตัวอย่างของผมก่อนเลยละกันนะครับผม ผมไม่ได้ ollie มายี่สิบปีครับ ollie แรกของผม คือสิ่งแรกครับผม ollie เป็นท่าที่ เออหายเนี่ยมันก็หายได้นะครับแต่ผมว่าไม่ได้หายง่ายได้อะครับผมเรื่อง ollie นะครับอันนี้ต้องเป็นบอกก่อนนะครับว่าเป็นความคิดส่วนตัวของผมนะครับไปดูคำอธิบายของผมดีกว่าครับผมจะแยกท่า basic นะครับแล้วระยะเวลาเนี่ยจะเหมือนกันหมดเลยคือหนึ่งอาทิตย์หนึ่งเดือนหนึ่งปีหรือมากกว่านะครับ โอเคเริ่มกันเลยนะครับเริ่มสามท่า basic ที่ผมจะยกมาคือ ollie frontside backside นะโอเค ถ้าคุณ บอกว่าคุณเล่นได้แล้ว แล้วคุณหยุดไปหนึ่งอาทิตย์กลับมาคุณเล่นไม่ได้นะครับคุณต้องใช้เวลาถึงหนึ่งวันสองวันนะครับสำหรับท่านี้ที่จะรื้อฟื้นนะครับแปลว่าคุณยังไม่ได้คล่องนะครับหรืออาจจะยังไม่ได้เลยก็ได้ แค่หนึ่งอาทิตย์ผมว่าไม่น่าลืมนะครับ อันนี้ผมถือว่าไม่ได้นะครับผมไม่ใช่ท่าหายนะครับ คุณยังไม่ได้ชัวร์นะครับ ถ้า frontside backside ollie นะครับหนึ่งอาทิตย์ไม่มีผลนะครับ หยุดเป็นอาทิตย์เดียว โอ้โห เหมือนแทบไม่ได้หยุดนะครับสเก็ตบอร์ดหยุดอาทิตย์นึงเนี่ยก็แบบมีอาการอยากแต่ไม่มีปัญหานะครับ โอเคหนึ่งเดือนล่ะหนึ่งเดือนอาจจะมีเส้นเขาเรียกอะไรเส้นอาจจะตึงๆนะครับ แต่ว่ายังทำได้ไหมยังทำได้ครับ อาจจะใช้เวลา warm up สัก สิบ นาทีอะไร ยี่สิบ นาทีอะไรประมาณนี้นะครับหนึ่งปีอ่ะหนึ่งปีก็เหมือนเดิมครับ ก็อาจจะใช้เวลา warm up สัก หนึ่ง ชั่วโมง สอง ชั่วโมง เพื่อจะดึงกล้ามเนื้ออะไรกลับมานะครับ ผมหรืออาจจะเป็น หนึ่ง วันถึงสองวัน สาม วันก็ได้มั้งแต่ผมว่าได้แล้วแหละแต่อาจจะไม่สูงจะไม่ลอยมากนะครับสำหรับ หนึ่ง ปีนะครับ แต่ว่าผมว่าจะบอกไงก็พอคล่องแล้วครับหนึ่งอาทิตย์สองอาทิตย์คล่องแน่นอนแหละครับชัวร์นะครับ แต่อาจจะกล้ามเนื้ออาจจะไม่เคยนะครับไม่คุ้นเคย อันนี้สำหรับท่าง่ายๆนะครับสำหรับหนึ่งอาทิตย์หนึ่งเดือนหนึ่งปีนะครับ ครั้งนี้มาดูสำหรับท่ายากนะท่ายากผมเอาอย่างนี้แล้วกันเป็นพวก variation flip แล้วกัน heel flip kick flip varial flip อ่า tre flip อะไรก็แล้วแต่แล้วก็ spin ต่างๆ variation spin คือ spin big spin frontside backside big spin ท่าต่างๆ varial set change อะไรเงี้ยเป็นพวก variation flip แล้วก็ spin นะครับ พวกนี้คือท่าค่อนข้างที่จะ <coughs> ใช้ skill นิดนึงอะไรประมาณนี้สำหรับหนึ่งอาทิตย์นะครับ ผมว่าไม่มีปัญหาเหมือนกันนะสำหรับผมนะ ผมคิดว่าไม่มีปัญหานะสำหรับหนึ่งอาทิตย์แล้วจะมีจะบอกไงมีผลอะไรมากแบบติดมากติดขัดมากไหมผมว่าไม่น่านะครับ ถ้าเกิดได้แล้วนะ ไม่น่า ผมว่าอาจจะดึง ไม่มีปัญหานะ เพราะว่าตอนที่ผมป่วยนะครับ ผมกลับมาเตะเท ผมหยุดไปเกือบเดือน ผมกลับมาก็เตะได้ครับ ไม่น่ามีปัญหานะครับ ในหนึ่งอาทิตย์นะครับ อันนี้สำหรับความคิดของผมนะ kickflip ในหนึ่งอาทิตย์ ไม่มีปัญหาครับ ผมว่าปกติดีกว่า ผมว่าปกตินะสำหรับอันนี้นะ ถ้าเกิดคุณกลับมาเล่นแล้วไม่ได้แปลว่าไม่ได้นะครับสำหรับหนึ่งอาทิตย์สำหรับท่ายากนะสำหรับหนึ่งเดือนนะครับท่ายากนะครับหนึ่งเดือนเนี่ยโอเค เริ่มคิดหนักแล้ว <laughs> เส้นอาจจะยึดได้อาจจะต้องใช้เวลาถึงหนึ่งชั่วโมงนะครับ อาจจะใช้เวลาในหนึ่งชั่วโมงมารื้อฟื้นกล้ามเนื้อหน่อยครับ กล้ามเนื้ออาจจะยึดจะบอกไง ตึงๆนะครับ แต่ว่าสมควรที่จะเล่นได้นะครับ ถ้าเกิดคุณเล่นไม่ได้แปลว่า คุณยังเล่นไม่คล่องหรือยังไม่ได้นะครับ หรือยังไม่รู้จุดที่ชัวร์นะครับผมแล้วหนึ่งปีล่ะวู้หนึ่งปี over นะครับหนึ่งปี over เนี่ยถ้าพวกเนี้ยผมว่ามันเอาการอยู่เหมือนกันนะ ถ้าเกิดคนหยุดเป็นหนึ่งปีนะหรือเกินนะผมว่ามันก็ตึงอะครับ กล้ามเนื้อไม่คุ้นเคยนะหนึ่งปีนะค่อนข้างนานผมว่าอาจจะ take time เกือบอาทิตย์หรือว่าเป็นอาทิตย์ก็ได้นะครับ มีเป็นอาทิตย์หรือสองอาทิตย์ก็ได้แล้วแต่ อันนี้อันนี้ต้องขึ้นอยู่กับสภาพร่างกายด้วยนะครับ เราต้องพูดกันถึงจุดนี้ก่อนขึ้นอยู่กับสภาพร่างกายด้วยคือตอนนั้นคุณอายุเยอะมากแล้วคุณไม่ไหวก็ไม่ไหวนะครับถ้าเกิดคุณยังรุ่นอยู่ก็มีสิทธิ์คืนเร็วนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ ท่าที่จะบอกไง ท่าที่ ลืมกับไม่ลืมนะครับ ไม่ยากนะครับ ดูไม่ยาก ถ้าคุณเล่นไม่ได้ตามที่ผมบอกเนี่ย ก็ ง่ายๆ ไม่ได้ครับ ถ้าเกิดคุณเล่นตามได้ตามที่ผมบอกก็คือได้ชัวร์ครับ ขอนัยยะไปนิดนึงว่าการเล่น ramp อะไรเงี้ยมัน จำมันจำได้ดีครับ มันค่อนข้างจำได้ดี ยกตัวอย่างผมที่ กลับมาเล่นนะครับ ผม drop ผลแรกที่หัวหมากที่ผมเล่นผมกลับมาเล่น ผมก็ drop ได้ ผม rock and roll ได้ปกตินะครับผมเหมือนกันก็คือว่ายังได้ครับ ฝังในหัวแต่ว่ากลัวไหมไอ้ห่ากลัวครับ <laughs> ไม่เคย drop มาแบบ ยี่สิบเจ็ด ปีครับ แล้วมา drop ค่อนข้างกลัวมันก็ค่อนข้างครับ ใจสั่นแล้วครับแบบโอ้โหเฮียเอาไงดีวะอะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็มีบางอันนะครับผมให้ดูนะครับ ยกตัวอย่างเช่น kickflip นี้นะครับ เป็น kickflip ตอนไหลครั้งแรกตอนที่ผมกลับมาเล่นนะครับ แต่ผมลอง kickflip ก่อนหน้านี้ละ แต่ครั้งแรกกับ primo นะครับ แต่ครั้งสองมาก็ จะได้นะครับผมอีกหนึ่งตัวอย่างคือตอนที่ผม ป่วยนะครับ แล้วผมกลับมาเล่นนะ แล้วที่ผมไปทำท่า nollie backside big spin นะ ตรงกับวันเกิดผม ผมลอง ollie สูงขึ้นที่สูงนะ ผมก็ไม่เคย ollie ขึ้นที่สูงอย่างนั้นนานมากแล้วนะครับ นานนานน่าจะเหยียบปีได้แล้วมั้งขึ้นที่สูงอย่างนั้น ผมก็ลองก็ก็ได้ก็คือได้ครับ ก็ยังได้อยู่ แล้วก็ front frontside ลงจาก step ผมก็ไม่เคยลงมานานแล้วก็ยังลงได้อยู่กระแปรผมก็ยังได้อยู่ครับผม ผมจะเป็นคนหนึ่งนะครับที่ ถ้า basic เนี่ยผมแอบจะซ่อมของผมอยู่เรื่อยแหละ ผมก็ ollie เนี่ยเป็นท่าที่ผมแบบ ยังไงผมต้อง ollie อ่ะนิดหน่อยผมต้องลองอ่ะ ผมต้องมีอ่ะ frontside บ้าง backside เนี่ยผมต้องมีต้องมีทำ อย่างน้อยเล่นหน่อยก็ต้องทำหน่อยนะครับ แต่ท่าที่ผมที่ผมไม่เคยปล่อยเลยนะ ที่ไม่ค่อยได้ปล่อยเลยเท่าไหร่คือ ollie นะครับแต่ไม่ใช่ว่าแต่ ollie แม่งโคตรสูงเลยนะแบบ ollie แบบ control ครับผมอ่าแล้วผมขอ ยกตัวอย่างอีกหนึ่งอย่างละกันที่ผมพูดตอนเรื่อง tre flip นะครับว่าทำไมผมถึงบอกผมยังไม่ได้นะครับ แต่คุณเพื่อนพี่ๆน้องๆเห็นว่าผมเตะลงไปตั้งหลายทีแล้ว คือผมว่าค่อนข้างจะ tough กับตัวเองนะครับ ซื่อสัตย์กับตัวเองนะครับ ว่าได้ไม่ได้เนี่ยผมค่อนข้างจะก็คนอื่นผมไม่รู้แต่กับตัวผมผมต้อง ค่อนข้างเปี้ยหน่อย คือ ผมไม่สามารถ control ได้ ถ้าเกิดผม control ท่าไหนไม่ได้แปลผมไม่ได้ครับผม ตอนนี้ผมจะเอา tre flip มาลงตรงเนี้ย ผมทำไม่ได้ ผมไม่สามารถทำได้ ผมอยากจะให้มันอยู่ใต้ใต้ผมเนี่ย ผมอยากจะใช้แรงน้อยๆหน่อยอย่างเงี้ย ก็ยังทำไม่ได้ครับ เพราะจริงๆผมรู้นะ tre flip แบบมันจริงมันไม่ใช้แรงเยอะหรอก แต่เกิดคนรู้เทคนิคแล้วมันจะใช้แรงไม่มากแต่ผมยัง control ไม่ได้ครับ เพื่อนพี่ๆน้องๆที่ตามผมมาตั้งแต่แรกเลยนะครับ แต่เห็นผมช่วงแรกผม kickflip บ่อยมาก เพราะอะไร เพราะว่า ผมอยากได้มันชัวร์ๆครับ ผมอยากได้มันค่อนข้างชัวร์คือฝังอะคือแบบกูหยุดไปเท่าไหร่ ถึงอาจจะ kick ไม่คล่องกันหรือไม่สูงหรืออะไรก็แล้วแต่แต่ kick ได้อะคือยังติดได้คือ ผมทำให้เป็นอย่างนั้นครับ ผมแต่ละท่าแต่ผมอยากได้มันผมจะทำให้มันคล่องนะครับ โอเคนะครับ ท้ายนี้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับ ผมก็ขอสรุปแล้วกันนะ detail อะไรไม่มีมากเลยอันเนี้ยคือแชร์ประสบการณ์กันล้วนๆเลยว่า เฮ้ยไม่มีนะท่าที่หายอะไม่ได้หายไปไหนนะครับ หรือว่าลืมไม่ใช่นะครับ แต่จริงๆแล้วคุณยังไม่ได้นะครับ ถ้าเกิดคุณได้มันจะอยู่กับคุณ ถ้าท่าไม่ยากนะครับ แต่ท่ายากก็ตามที่ผมบอกนะครับ ตาม step ไปเลยว่าถ้าเกิดเกินเท่านั้นเท่านี้นะครับ ก็ท้ายนี้นะครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆผมก็ยังสนับสนุนนะครับ ให้เล่นท่า basic ให้แน่นนะครับ ให้จำแม่นๆเลยนะครับ แบบหยุดไปเดือนสองเดือนก็ขอให้ยังชัวร์นะครับ ยังเล่นได้เลยประมาณเนี้ยถ้าเกิด basic ได้เนี่ยผมว่ามีชัยไปมากกว่าครึ่งแล้วนะครับ แล้วผมก็เคยบอกแล้วนะครับ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆ ollie ดีนะครับ มีชัยมากครับ ollie ดี frontside backside ชัวร์นะครับ flip ได้เนี่ยนะครับโหคุณต่อยอดท่าไม่รู้เท่าไหร่นะครับ ollie ชัวร์เนี่ยโหพวกชอบเล่นราวเหล็ก step gap อะไรพวกเนี้ยโอ้ผมบอกเลยครับ ทางสู่สวรรค์นะครับ ท้ายนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้นะเพื่อนๆพี่ๆน้องๆเอาใจช่วยนะครับ ทุกคนนะครับแล้วไว้เจอคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ เคยเล่นเป็นเดือนนะครับ เกินน่าจะเกินเดือนอยู่แล้วแหละ เดือนถึงสองเดือน เอาง่ายๆตั้งแต่เคอร์ฟิวรอบสุดล่าสุดนะครับ ตั้งแต่สนามปิดนั้นไม่เคยได้เล่นเลย ก็ท่าง่ายๆนะครับ แบบไม่ว่าจะ ollie หรือว่าจะ frontside backside อะไรอย่างเงี้ย เป็นท่าที่ถ้าเกิดเราได้จริงๆนะครับ หยุดหนึ่งเดือน หยุดหนึ่งอาทิตย์ไม่น่าจะมีปัญหานะครับ อาจจะมีเส้นตึงอยู่บ้าง แต่ก็ไม่ใช่ปัญหาหลักนะครับผม ใช้เวลาหนึ่งชั่วโมงสองชั่วโมงก็น่าจะฟื้นแล้ว หรือว่าเอาเต็มที่ให้หนึ่งวันก็ได้นะครับผมอะไรประมาณนั้น แล้วลองดูนะครับ แบบไม่ตัดต่อเลยนะ เดี๋ยวผมลองเลย warm up นิดนึงตรงเนี้ยก็ครับตัดนะครับอ๋อลืมบอกไปว่า เป็นแผ่นแปดนะครับ ผมเปลี่ยนจาก Primitive เป็นแปด ผมไม่ชอบ feel แผ่น Primitive ครับ ก็เลยใส่แผ่นแปดไปก่อนนะครับล็อกตัวเฟกกี้ โอ้ โอเคนะครับก็พื้นที่มันสั้นนะ แต่ก็เห็นไหมครับว่า ถึงผมไม่เคยเล่นเลย เป็นเดือนสองเดือนนะครับ ก็ ยังเล่นได้นะครับ โดยที่ยังไม่ได้ warm up ดีเลยนะ คราวนี้จะลองอ่า
นี่จะลอง backside อ่า backside axel นะครับ แล้วก็ frontside นะครับ ตามมาตรฐาน ช้าไปหน่อยนะครับ คือพื้นที่ที่บ้านผมเนี่ยมันสั้น มันค่อนข้างจะ ต้องขึ้นมาให้พอดีถึงจะขึ้นได้เลย frontside ไม่ดีเท่าไหร่นะครับ
ก็ ไม่มีปัญหานะครับ อย่างที่บอกนะครับว่า ถ้าเกิดท่าไหนที่เราได้อะไรเงี้ย ถึงจะหยุดเป็นเดือน อาทิตย์เนี่ยไม่น่ามีปัญหา